สวัสดีครับกลับมาพบกับผมนะครับนายโอ นะครับวันนี้ก็จะอยู่ในช่วง Tip and Trick นะครับเกี่ยวเรื่องของการตัดต่อนะครับวันนี้จะมาสอนวิธีการทำ ข้อความลักษณะพิมพ์ดีดนะครับ ซึ่งแน่นอนครับลักษณะการทำข้อความลักษณะพิมพ์ดีดมันก็ไม่ได้ ไม่ได้ยากนะครับแต่คราวนี้เราต้องรู้หลักการก่อน มันเป็นลักษณะของการกำหนด key frame นะครับอันดับแรกเราก็อาจจะหา background สวยๆ ให้กับตัวที่เราจะทำนิดนึงนะครับ ผม เลือก background นี้วางไว้โอเคนะครับ ปั๊บ เวลาเรามีภาพลงบน background นะครับ เราจะสังเกตว่ามันบางทีมันจะเป็นภาพสี่ต่อสามหรือสามต่อสองอะไรเงี้ยนะครับ อันดับต่อมานะครับถ้าเราต้องการให้มันเต็มนะครับให้คลิกขวานะครับเลือกที่ property นะครับแล้วก็เอา ตรง ตรงนี้นะครับ maintain aspect ratio ถ้าผมพูดภาษาอังกฤษยังไงผิดขอประทานโทษด้วยครับติ๊กออกนะครับแล้วคลิกที่โอเคนะครับมันก็จะเต็มให้นะครับ เบื้องต้นนะครับถ้ายังไงก็ให้เพื่อนๆตั้งโปรเจกต์ นะครับที่ template ไว้ตรงนี้นะครับ เอาไว้เลยนะครับว่าเราต้องการตัดต่อแบบไหนอะไรยังไงนะครับ ตั้งไว้ให้เรียบร้อย เวลาที่เราตัดต่อมามันจะได้ไม่ค่อยมีปัญหา นะครับ ภาพมันก็จะได้ตรงกับสิ่งที่ต้องการนะครับเป็นเบสโอเคนะครับอันดับต่อมานะครับเมื่อเราได้ background แล้วคราวนี้เราก็ ต้องการพิมพ์ดีดแล้วนะครับคลิกขวานะครับ แล้วก็เลือกที่ insert video track นะครับแล้วก็คลิกขวาเลือกที่ insert text media นะครับ โอเคพอหลังจากที่ปรากฏ track นะครับ insert media ขึ้นมาแล้ว นะครับคราวนี้เราก็ จะมาถึงขั้นตอนการกำหนดการพิมพ์นะครับ แน่นอนครับก่อนที่เราจะกำหนดตรงนี้นะครับผมแนะนำว่าให้เพื่อนๆขยาย ตัว tag tag media ตรง tag tag ขึ้นมาก่อนนะครับ เท่ายาวๆไปก่อนเดี๋ยวเราหดคืนทีหลังได้นะครับพอขยายเสร็จแล้วเนี่ยให้เพื่อนคลิกที่ปุ่มนี้นะครับ Match Event Range นะครับคลิกหนึ่งทีนะครับหลังจากนั้นเนี่ยให้ลบข้อความตรง ตรงที่เป็นที่พิมพ์นะครับลบออกไปก่อน เนื่องจากว่าการพิมพ์ดีดเนี่ยมันจะเป็นเหมือน เราคลิกทีปุ่มปุ่มปุ่มถูกไหมฮะก่อนจะพิมพ์เราก็มันว่างไว้ก่อนนะครับอันดับต่อมานะครับให้เพื่อนๆคลิกที่ปุ่ม Animate ตรงนี้นะครับ Animate คลิกหนึ่งทีปั๊บ เราจะสังเกตว่าจะเกิดปุ่มแถบ Timeline เห็นไหมฮะเกิดขึ้นทันที นะครับอันดับต่อมานะครับ ให้เรานะครับ คลิก นะครับ ปุ่มตรงนี้ก็ได้นะครับ อ่าโทษครับเนี่ยครับ next frame นะครับ คลิกไปสาม สามนะครับ อ่าสามถึงห้านะครับ แต่ผมแนะนำว่าสามดีกว่า เพราะเวลาที่เราพิมพ์จริงๆ มันจะพิมพ์ เร็วนะฮะ ก็หนึ่ง สอง สามนะครับ เสร็จแล้ว กด เครื่องหมายบวกนะครับ แล้วก็พิมพ์ตัว M อ่าพิมพ์ตัวอักษรที่เพื่อนต้องการนะครับ จะสังเกตว่าจะมีตัว text ขึ้นมาหนึ่งตัวนะครับ ถ้าเกิดถ้าเราไม่ใช้ตรงนี้นะครับ ให้เราใช้ตรงอ่าแป้นคีย์บอร์ดตรง arrow นะครับ เลื่อนไป อ่าคลิกตรงนี้หนึ่งอ่าคลิกตรง text timeline ตรงนี้ครับ ให้เกิดสีแดงเป็นวงกลม อ่าแล้วมี border สีขาวนะครับ แล้ว อ่า อ่ากดลูกศร ขวานะครับ ไปสาม หนึ่ง สอง สามนะครับ แล้วพิมพ์ตัวอักษรนะครับ วิธีนี้ก็จะเป็นวิธีที่ง่ายพอสมควรนะครับ หนึ่ง สอง สาม นะครับ แล้วก็พิมพ์ไปอย่างนี้เรื่อยๆนะครับ แต่ผมอาจะชอบใช้ตรงตรงนี้ทำงานร่วมกับตรง ตรงนี้มากกว่านะครับก็พิมพ์ไปหนึ่ง สอง สามนะครับ แล้วก็เป็นตัว I นะครับ แล้วก็หนึ่ง สอง สาม ก็เป็นตัว N R แล้วก็หนึ่ง สอง สาม ตัว E นะครับ แล้วก็หนึ่ง สอง สามนะครับ แล้ว หนึ่ง สอง สามนะครับ ตัว O นะครับ อันนี้ก็เท่ากับว่าตอนนี้เรากำหนด keyframe เรียบร้อยแล้วนะครับ เราลองมา play ดูนะครับ โอเคนะครับ คราวนี้เนื่องจากว่า เวลาเราพิมพ์ดีดจริงมันจะมีเสียงพิมพ์ดีดด้วยใช่ไหมครับ เราก็ต้องหาเสียงและเสียงพิมพ์ดีดเนี่ยนะครับ จริงๆมันมีเยอะครับ ให้เพื่อนๆ search ใน Google ได้นะครับ แต่เราต้องรู้ก่อนว่าชื่ออะไร อันดับแรกเราต้องพิมพ์คำว่า sound นะครับ แล้วก็ typ R เนี่ยครับ ปั๊บ typewriter นะครับ แล้วก็ search ขึ้นมานะครับ มันจะมีหลายเว็บพอสมควรนะครับ แต่เว็บง่ายๆนะครับ ที่เราเจอก็คืออันดับแรกเลย SoundJ นะครับ คลิกกันไปเลย SoundJ ปั๊บ now ละ คราวนี้โอ้จะมีให้เลือกเยอะแยะเลยนะครับ เราจะเอาแบบไหนดีนะครับ เราลองฟังทีเสียงเลยนะครับ โอ้โห อันนี้พิมพ์ถี่เกินเราไม่เอานะครับ โอ้โห อันนี้ไม่เอา เราต้องการแค่คีย์เดียวนะฮะ โอเค อันนี้ได้เลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็คลิกดาวน์โหลดเลย นะครับ ปั๊บ ดาวน์โหลดเสร็จแล้ว นะครับ คราวนี้เราก็ นะครับ เปิดโฟลเดอร์มันขึ้นมานะครับ ปึ๊บ โอเคนะครับ แล้วก็ลากมันลงไปที่ตัว Project Media นะครับ เพื่อใช้งาน โอเคนะครับ อันดับต่อมานะครับ ให้เพื่อนๆคลิกที่ Timeline แล้วขยาย ขยาย อ่า โอเค แล้วก็มาคลิกที่อ่า นะครับ media นะครับ video media generator ขยาย keyframe ไป โอเคนะครับอันดับต่อมานะครับ ให้เพื่อนคลิกนะครับ ตรงทำอ่าตรงอนิเมะของ text นะครับ ทีละปุ่มนะครับ คลิกไปหนึ่งเห็นไหมครับ มันจะขยับมาทีหนึ่งแล้วเพื่อนก็เอาซาวเนี่ยใส่ไป คราวนี้เรามาดูที่ซาวก่อน โอ้โหซาวเรายาวยาวมากนะครับ เราก็ขยาย คราวนี้เราก็ต้องตัดซาวให้มันพอดีก่อนนะครับ แล้วก็คลิกโอเคนะครับ ให้มันอยู่ในตำแหน่งเริ่มต้นนะครับ แล้วก็หดเอาละให้มันอยู่ในตำแหน่งท้ายโอเคนะครับ มาคลิกที่ปุ่มอ่าอนิเมะบนตัวนี้ทีนะครับปุ๊บให้มันอยู่ตำแหน่งปั๊บแล้วลากมาชนปุ๊บคราวนี้ลองดูนะครับ เราเสร็จแล้วนะครับอันดับต่อมาให้เราคลิกคลิกที่ตัวตัวซาวนะครับ แล้วก็กด Ctrl C หรือว่าคลิกขวาเลือกคำสั่ง Copy นะครับ แล้วก็มาวางบนไทม์ไลน์นะครับ แล้วลากดูนะครับอันดับต่อมาให้เราลองคลิกที่ปุ่มสองโอ้โหคราวนี้เห็นไหมฮะ มันยาวเกินนะครับ เพราะฉะนั้นเราลบไปก่อน คราวนี้มันยาวเกินเราก็ทำไงครับ วิธีอย่างง่ายๆก็คือหดเสียงนะครับ โดยการกด Ctrl ค้างไว้นะครับ แล้วก็เอาเมาส์มาวางไว้ที่ท้ายสุดแล้วก็ลากมันไปนะครับ ให้มันพอดีปั๊บโอเคเลยนะครับ คราวนี้เราก็กด Ctrl C นะครับ เราก็มาวางไว้ แล้วก็ cursor มาวางไว้ตำแหน่งท้ายสุด แล้วก็กด Ctrl V นะฮะ มันจะตรงพอดีกับทุกอัน V ไปเรื่อยจนถึงอันสุดท้ายนะครับ เอาละแล้วคราวนี้เราก็ลองมาดูนะครับ การพิมพ์ดีดของเราดูนะครับ ว่าเป็นไงบ้าง เห็นไหมครับ มันก็เป๊ะพอดีเราก็หดตัวนี้ให้พอดีกับที่เราใช้งานจริงปั๊บมาดูอีกทีนึงนะครับอ่าเป็นไงครับ วิธีนี้นะครับเป็นวิธีการพิมพ์ดีดแบบง่ายๆนะครับ เป็นคือการกำหนด keyframe นะครับหวังหวังว่าคลิปนี้เป็นอ่าเป็น tip and trick นะครับ ให้เพื่อนๆนำไปสามารถใช้งานนะครับ สร้างสรรค์ผลงาน title หรือว่าอะไรต่างๆในคลิปวิดีโอได้นะครับ ผมหวังว่าคงเป็นประโยชน์นะครับผม ถ้าไงก็ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับผม สวัสดีครับ